สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะเป็นชุดแต่งของ Ford Ranger นะคะ คันนี้ลูกค้าทำไปหลายอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟแบบโคมไฟหน้ามัสแตงนะคะ พร้อมทั้งเปลี่ยนหลอดตัวไฟต่ำเป็น แอล อี ดี นะคะ กันชนหน้า กระจังหน้า แล้วก็สกู๊ปฝากระโปรงค่ะ ไฟของมัสแตงนะคะ จะเป็น แอล อี ดี ทั้งไฟ Daylight และไฟเลี้ยวค่ะ เป็นไฟเลี้ยวแบบไฟวิ่ง ชุดกันชนหน้าแบบออฟโรดนะคะ จะมาพร้อมกับตัวไฟ Daylight และไฟสปอตไลท์ในตัวค่ะ กระจังหน้าก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะที่ร้าน อันนี้จะเป็นไฟท้ายแต่งแบบ แอล อี ดี ค่ะ ชุดกันชนท้ายออฟโรดสีดำนะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี ที่ท้ายและหัวลากค่ะ ซึ่งมีให้เลือกหลายแบบนะคะที่ร้าน ต่อมาก็จะเป็นชุดคิ้วล้อ บันไดข้าง แล้วก็โลบาร์สีดำค่ะ สติกเกอร์สาดโคลนที่ร้านจะมีให้เลือกหลายแบบนะคะ คันนี้จะเป็นการแต่งให้ดูดุดันทั้งคันเลยนะคะ ดูกันชัดๆอีกทีนะคะ อันนี้จะเป็นไฟหน้ามัสแตงพร้อมกับเปิดตัวไฟต่ำ แอล อี ดี ตัวนี้จะเป็นหลอด จี พี เอ็น อี ค่ะ รับประกัน สาม ปี สนใจติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ด้านล่างคลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านนะคะ ขอบคุณค่ะ